City คันนี้สวยเป็นพิเศษครับ เพราะอะไรเดี๋ยวดู detail ในคลิป
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
City Hatchback อีกแล้วครับวันนี้ ป้ายแดงรับรถเสร็จ มาที่นี่เลยครับ คันนี้เป็นตัว อาร์ เอส ครับ โจทย์มีอยู่ว่าคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้งานครับ ช่วงล่างต้องการความนิ่มนวล แล้วก็ ไม่อยากให้รถเตี้ยมากให้ใช้งานได้ สะดวกสบายไม่ลำบาก ก็เลยเลือกใช้เป็น ล้อขอบ สิบหก ครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ยอดฮิตของเราเช่นเคย ส่วนยางครับ แน่นอนครับ ผู้หญิงใช้ ต้องการความนิ่มนวล เลือกใช้เป็น Toyo ซี อาร์ วัน หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก ครับ เป็นยาง comfort สมรรถนะสูง นิ่มเงียบ เจอได้ทุกสภาพถนนครับ ช่วงล่างต้องการความนิ่มนวลแน่นอนต้องยกให้ Profender Fit Diff ครับ ตัวนี้ปรับ สิบหก ระดับ รับประกัน หนึ่ง ปีครับ แผ่นใต้ท้อง Skydive มีไว้อุ่นใจกว่า ของแถม จัดเต็มเช่นเคย hub link สีส้มสีน้ำเงินเลือกได้ คันนี้เลือกเป็นสีส้มครับ น็อตล้อเลือกได้ คันนี้เลือกเป็นสีดำ จุบลม เราแถม จุกๆกันไป ออกมารอ แน่นอน เดี๋ยวรอชมครับ ไปครับ
อะไรจะอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญหรอก สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย
คิดงั้นเหรอ
มั่นใจเลยล่ะ
Just put some ice on my How I like it, promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the way you ride it, I the way you look like siren, just like five oh. I got five. I'm the bitch, I put her, I tell her no price, but you know it's time to go. Pull up on me, gon' fuck all night, you drive me crazy. My bitch ain't no we gon' fuck all night, you drive me crazy.
เรียบร้อยครับกับ City Hatchback ป้ายแดง คันนี้เป็นตัว อาร์ เอส อี เอช อี วี อี เอช อี วี อาร์ เอส ครับ เป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย เป็นตัว อี เอช อี วี Hybrid คันนี้จะมีดิสหน้าดิสหลังครับ มาดู detail รายละเอียด ของแต่งคันนี้กัน คันนี้เลือกใช้เป็นเซ็ตขอบ สิบหก ครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด นิ้วสี Hyper Black ครับ พร้อมยาง Toyo ซี อาร์ วัน หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก ส่วนโช้ค คันนี้เป็น Profender Fit Diff ปรับหนืดสา สิบหก ระดับ รับประกัน หนึ่ง ปีครับ แน่นอนครับ โจทย์ลูกค้าคันนี้เป็นผู้หญิงใช้งาน ต้องการช่วงล่างที่นิ่มนวลขับรถไม่เร็วมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็เอาอยู่สบายครับ เลยแนะนำให้เลือกใช้เป็น Profender Fit Diff ครับ ซึ่งตอบโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้แน่นอนเรื่องความนิ่มนวลใช้งานรวมไปถึงบวกกับยางเป็นยาง Comfort Toyo ซี อาร์ วัน ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นยางสมรรถนะสูงนิ่มเงียบครับ เน้นเรื่องใช้งานเสียงเงียบตอบโจทย์ครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็ออกมาลงตัวหล่อๆแบบนี้ คันนี้ออปชั่นเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นใต้ท้องครับ Skydive มีไว้อุ่นใจกว่าแน่นอนครับสำหรับสายซิ่งควรจะมีครับ ปลอดภัยกว่ามั่นใจกว่ารถทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายแดงหรือเก่ามาที่นี่ครับ จบที่เราเบาที่สุดครับ โอ อี เอ็ม Racing Shop พุทธมณฑลสายสี่ครับ ติดตามดู อี พี ต่อไปเป็นรถรุ่นอะไร เดี๋ยวฝากติดตาม โอ อี เอ็ม Racing Shop ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ